ไปได้ของดีมาครับผม นี่นะครับ อันนี้มันคือลูกดอกแบบแม่เหล็กนั่นเองที่เอาไว้เล่นปาเป้าแบบที่เป็นกระดานที่ยึดแม่เหล็กได้นะครับ แต่ว่า ไซส์แบบนี้น้ำหนักแบบนี้เนี่ยมันต้องเป็นตัวถ่วงปากกาที่ดีแน่ๆเลย และไหนๆมันก็เป็นตัวถ่วงปากกาแบบแม่เหล็กได้แล้วเนี่ย มาทำปากกาแม่เหล็กกันดีกว่าครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ แน่นอนเลยว่าลูกดอกแบบแม่เหล็ก 2 อันนะครับ ตัวด้าม Super Tip 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ วันนี้ผมใช้เป็น grip ของ Dr. Grip แบบตัดครึ่ง แล้วก็หัวเหล็กของเวก้านั่นเองครับผม นอกจากนี้ก็ยังมี grip เล็กๆแบบนี้นะครับ 2 ชิ้น อันนี้ผมใช้เป็น grip ของ Quantum Jello Plus ที่เหลือจากตอนทำชาโคลาเต้นั่นเอง แล้วก็ grip ตกแต่งที่ผมเตรียมมาเป็น O-ring ชิ้นเล็กๆ 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ อันนี้จะมีไม่มีก็ได้ครับผม แต่ผมว่ามีแล้วมันดูดีกว่าก็เลยเตรียมมาด้วยครับ วิธีทำก็มาเริ่มจากตัวหัวแม่เหล็กลูกดอกอันนี้เลยนะครับ ก็ถอดมันออกมานะครับ แบบที่ผมได้มาเนี่ยสามารถหมุนออกมาได้เลยนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะใช้แค่ตัวแม่เหล็กอย่างนี้นะครับ ถัดมาผมจะพันเทปไปที่ตรง ฐานของตัวแม่เหล็กสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ปริมาณเทปเนี่ยอาจจะต้องกะกะเอาเองว่าใครใช้ตัวด้ามแบบไหนแล้วก็ใช้แม่เหล็กไซส์ไหนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอา grip ชิ้นเล็กๆอันนี้ที่เป็น Quantum Jello Plus เนี่ย สวมทับลงไปตรงเทปที่พันนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ไม่มี grip ชิ้นเล็กๆแบบนี้เนี่ย จะเป็นพันเทปหนาๆไปแทนก็ได้ครับ แต่ว่าผมลองแบบพันเทปไปเยอะแล้ว เพราะว่ามันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็น grip แล้วรู้สึกว่าค่อนข้างแน่นกว่าครับผม ดันจนชิดกับตัวหัวแม่เหล็กแบบนี้เลยนะครับ แล้วผมก็จะเอา O-ring ที่เตรียมมาเนี่ย สวมทับลงไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เพื่อการตกแต่งล้วนๆเลย นี่ครับ ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวก็จะพักกันไว้ก่อนนะครับ มากันที่ตัวด้าม Super Tips เนี่ยจะตัดส่วนที่เป็นหัวเขียนออกทั้งหมดเลยนะครับผม ตัดเสร็จเรียบร้อยก็เอาส่วนหัวเขียนที่ตัดออกมาทิ้งเลยนะครับ เสร็จแล้วตัวด้ามเนี่ยเราก็จะเอา grip Dr. Grip ตัดครึ่งเนี่ย สวมเข้าไปในฝั่งที่เราเพิ่งตัดหัวเขียนออกเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาหัวเหล็กเวก้าเนี่ยใส่เข้าไปด้านใน grip อีกทีหนึ่ง เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาตัวแม่เหล็กที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี่ยใส่เข้าไปด้านท้ายของตัวด้าม Super Tips นะครับ กดและดันลงไปให้แน่นแบบนี้เลยนะครับ ถ้ารู้สึกหลวมไปแน่นไปอะไรยังไงก็ลองปรับปริมาณเทปที่พันดูนะครับผม ซึ่งได้แค่นี้เนี่ยก็จะลองควงดูว่ามันสมดุลดีหรือเปล่าก็ได้ครับผม ถ้าหากกัดน้ำหนักมาดีระหว่างน้ำหนักตัวแม่เหล็กกับน้ำหนักอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้มันมีสมดุลค่อนข้างดีและสามารถควงเป็นปากกาควงสั้นๆแบบนี้ก็ได้ครับ แต่แน่นอนว่าเราก็จะไม่จบแค่นี้ จะไปทำอย่างนี้กับอีกด้านหนึ่งกันครับ เมื่อทำทั้งสองอันได้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ปากกาควงแม่เหล็กนั่นเอง ก็ค่อนข้างควงสนุกทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เนื่องจากมีลูกเล่นของแม่เหล็กเพิ่มขึ้นมาทำให้คิดว่าความหลากหลายในการทำท่าต่างๆเนี่ยน่าจะมากขึ้นด้วยนะครับแต่ถ้าถามว่าควงดีขนาดนั้นไหมเนี่ยบอกตามตรงก็คือไม่ครับผมเพราะว่าในสภาพที่แยกกันแบบนี้เนี่ยก็จัดว่าไม่เร็วมากแต่ว่าสั้นมากครับผมหรือว่าถ้าเอามาต่อกันเป็นอย่างนี้เนี่ยจริงอยู่ที่ว่ามันจะมีความยาวเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าเนื่องจากตรงกลางเนี่ยเพราะว่าทำให้หนักพอๆกับปลายทั้งสองด้านทำให้มีน้ำหนักตรงกลางมากและแรงเหวี่ยงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นควงไม่ได้ และที่สำคัญเลยเนื่องจากรูปทรงแม่เหล็กเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรียบติดต่อกันไปนะครับทำให้เวลาควงแบบนี้เนี่ยก็จะรู้สึกติดขัดเล็กน้อยอันนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับแม่เหล็กแบบที่แต่ละคนหามาได้ด้วยแต่อย่างที่ผมหามาได้เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีขั้นเล็กน้อยนะครับตรงนี้ ใครที่สนใจก็ลองทำกันดูได้ครับโดยแม่เหล็กที่หาได้แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ก็ต้องลองปรับตัวถ่วงอีกด้านให้น้ำหนักได้ใกล้เคียงกันดูครับรวมไปถึงขนาดตัวด้ามต่างๆที่ต้องปรับให้แม่เหล็กใส่ได้พอดีด้วยครับผม สำหรับแบบที่แยกออกมาเดียวๆเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 13.2 เซนติเมตร แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเชื่อมกันก็จะได้ประมาณ 26.4 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยแบบด้ามเดียวก็อยู่ที่ประมาณ 14 กรัมครับผม แล้วก็แน่นอนว่าถ้า 2 ด้ามแปะด้วยกันก็จะประมาณ 28 กรัมนั่นเองเนอะ ก็มีอันนี้ครับ อันนี้เป็นสีส้มสีเขียวที่ผมทำไว้ตอนทดลองทำด้ามนี้นั่นเอง ก็ข้อดีของการทำไว้หลายด้ามแบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถ สลับสีได้ไม่ยากเลยนะครับ เป็น ฟ้าส้มกับชมพูเขียวแบบนี้ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าเนื่องจากแม่เหล็กมันมีขั้วของมันเนี่ย ฉะนั้น ถ้าอยากสับให้เป็น ส้มกับชมพูแบบนี้ จะติดไม่ได้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะติดข้างๆกัน ถ้าตรงกลางเนี่ยมันจะมีแรง ดันออกไม่ยอมเชื่อมตรงกลางกันนะครับ กับฟ้าเขียวก็เช่นกัน เนื่องจากมันเป็นแม่เหล็กขั้วเดียวกันนะครับทำให้ไม่ใช่ว่าจะสลับได้อิสระขนาดนั้น แต่ก็สามารถสลับคู่กันได้ไม่ยากเลยนะครับ ใครสนใจก็อาจจะลองทำหลายๆด้ามแบบนี้ดูก็ได้เช่นกันครับผม ตัวนี้เนี่ยผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากปากกาควงที่ชื่อว่า Dual Magnetic ของ rook ที่เป็นนักควงปากกาชาวญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็นำมาปรับให้ได้น้ำหนักเท่ากับแม่เหล็กที่ผมเจอ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ในปัจจุบันหาได้ด้วย ดังนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตเอาชื่อตัวเองแปะเป็น Coffee Dual Magnetic Mod นั่นเอง ใครสนใจก็ลองหาแม่เหล็กแบบนี้ดู และลองทำดูตามของที่ตัวเองมีก็ได้ครับผม ลองปรับน้ำหนักหลาย ๆ แบบดูเพื่อให้สามารถควงได้ทั้งแบบแยกกันแล้วก็แบบติดกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อถัดไปครับผม สวัสดีครับ